สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้จะชวนทุกๆคนไปทำความรู้จักกับเกย และศาลาเปลื้องเครื่อง ที่ริมกำแพงวัด ราชบพิตรกันนะครับ ใครจะไปด้วยกันก็ตามมาเลยนะครับ และก่อนจะไปอย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ก่อนนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาด ในคลิปดีๆที่จะมีมานำเสนอท่านต่อไปนะครับ เกยและพระพรา เปลื้องเครื่องนี้อาจจะเป็นคำศัพท์ที่ไม่คุ้นเคยกับ คนรุ่นใหม่เท่าไหร่นะครับ เพราะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ทำไว้ สำหรับองค์พระมหากษัตริย์เมื่อคราวเสด็จมายังวัดหลวง ทางสถลมารคหรือมาทางบก ซึ่งพระมหากษัตริย์ในสมัยโบราณตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยานั้น การที่จะเสด็จมาวัดหลวงนั้น ท่านจะไม่เข้าทางประตู ปกติเหมือนคนสามัญทั่วไป เพราะท่านจะ เสด็จประทับมาโดยพระราชยาน ที่มีพนักงานเจ้าหน้าที่หามมาเทียบที่เกย เสด็จขึ้นพระพราทรงเปลื้องเครื่อง ขัตติยาราชภูสิตาภรณ์ แล้วเปลี่ยนฉลองพระองค์ใหม่ ก่อนที่จะเสด็จเข้าไปยังวัด สำหรับเกยและพระพราเปลื้องเครื่องที่วัดราชบพิตรนี้ สร้างด้วยศิลปะ ชั้นครู อยู่บนมุมกำแพงวัดด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตัวพระพราก่ออิฐถือปูน หลังคารถสองชั้น มุงด้วยกระเบื้องเคลือบสี มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ครบเครื่อง ที่หน้าบันเป็นตราราชวัลลภประกอบด้วยโล่ ช้างสามเศียร พานแว่นฟ้า ประดิษฐานพระเกี้ยว และมีราชสีห์คชสีห์ถือฉัตรเจ็ดชั้น อยู่ทางซ้ายและขวา บานหน้าต่างและบานประตูพระพราประดับด้วยกระจกสี ด้านหน้าพระพราเป็นเกยก่ออิฐถือปูน ใครว่างๆลองไปเดินเล่นกันดูนะครับ รอบเกาะรัตนโกสินทร์เป็นไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ จนชาวโลกยกย่องให้กรุงเทพ เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวที่สุดในโลก สำหรับวันนี้คงต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนนะครับ หากชอบคลิปแบบนี้ให้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับแล้วเราจะนำคลิปดีๆมานำเสนอท่านต่อไป สวัสดีครับ